ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก สะพัดบุคคลลึกลับเบื้องหลังนักร้องเขย่านายกอิงนะครับสะพัดบุคคลลึกลับเนี่ยอยู่เบื้องหลังนักร้องยื่นยุบพรรคเพื่อไทยตัดสิทธิ์นายกรัฐมนตรีแพทองธารก็อย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้นะครับมีข้อมูลต่างๆนานาและนะครับสิ่งที่คุณทักษิณทำเองก็บอกได้เลยครับว่าหลายๆคนก็หมั่นไส้และหลายๆคนนะครับก็คิดว่าเฮ้ยนะครับคุณทักษิณคงจะมีอำนาจเหลือล้นจะทำอะไรก็ได้แต่จริงๆแล้วนะครับเรียกว่าปล่อยให้ทำหรือเปล่านะครับปล่อยให้ทำหรือเปล่าปล่อยให้คุณทักษิณแสดงอิทธิฤทธิ์ดำรงอิทธิฤทธิ์ทำอะไรอยากจะทำอะไรก็ทำไปหรือเปล่าสุดท้ายแล้วเอาการกระทำของคุณทักษิณเนี่ยไปร้องเรื่องของการจะยุบพรรคเพื่อไทยหรือเปล่าอันนี้ผมบอกเลยว่าคุณทักษิณเองคิดว่าตัวเองเนี่ยนะครับอยู่เหนืออำนาจหรือเปล่าคิดว่าตัวเองควบคุมได้หมดทุกอย่างหรือเปล่าคิดว่าตัวเองเนี่ยสามารถนะครับที่จะจัดการอะไรได้หมดทุกอย่างจึงไม่ได้เกรงกลัวอย่างที่บอกว่าก่อนหน้านี้นะครับก็มีการตั้งคำถามและมีคนตั้งคำถามโอ้โหทักษิณทำขนาดนี้ไม่มีใครไปร้องเหรอไม่มีใครไปทำอะไรเหรอเฮ้ยมันเป็นการครอบงำพรรคอะไรอย่างชัดเจนซึ่งแน่นอนครับว่าทุกอย่างก็เงียบและดำรงอยู่เพราะหลายๆคนก็คงคิดว่า ทักษิณนะครับสามารถที่จะเคลียร์ได้จัดการได้ดีลกันแล้วอะไรกันแล้วแต่จู่ๆมาวันนี้มีข้อมูลออกมาว่ามีคนไปร้องให้ยุบพรรคเพื่อไทยนะครับให้ยุบพรรคเพื่อไทยในประเด็นที่คุณทักษิณเองนะครับไปครอบงำพรรคซึ่งแน่นอนครับจากคำร้องทั้งหมดที่อ่านแล้วสรุปนะครับที่ผมทำคลิปเอาไว้ที่แล้วเนี่ยก็บอกได้เลยครับว่าเป็นการไล่ไทม์ไลน์ที่คุณทักษิณกระทำกับพรรคทั้งนั้นเลยนะเป็นข้อมูลทั้งหมดเลยของคุณทักษิณที่ดำเนินดำเนินการกับพรรคกระทำกับพรรคอะไรกับพรรคแล้วเอามาไปร้องในการยุบพรรคผมบอกเลยครับว่างานนี้เรียกว่าสอยเด็ดเสร็จเบ็ดขาดเลยหรือเปล่า สะพัดนะครับบุคคลลึกลับนะครับอยู่เบื้องหลังนักร้องยื่นยุบพรรคเพื่อไทยตัดสิทธิ์นายกแพทองธาร ยี่สิบห้า สิงหาคม สองห้าหกเจ็ด นายไพศาลพืชมงคลนักกฎหมายโพสต์เฟซบุ๊กเรื่องอาถรรพ์สามหนึ่งเก้าเอาแล้วระบุว่าอาถรรพ์สามหนึ่งเก้าเอาแล้วมีผู้ร้องต่อกกต.ขอให้ยุบพรรคเพื่อไทยและตัดสิทธิ์ทางการเมืองนายกอุ๊งอิ๊งนับฐานยอมให้นายทักษิณครอบงำพรรคโดยผ่านทางอดีตนายกรัฐมนตรีที่ชื่อเศรษฐาทวีสินให้แต่งตั้งนายพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรีโดยขัดต่อรัฐธรรมนูญและอ้างคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในการถอดถอนนายกรัฐมนตรีเศรษฐาเป็นหลักฐานถ้ามีการยุบพรรคนายกอุ๊งอิ๊งจะถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองด้วยอย่าทำเป็นเล่นกับพวกช่างร้องเป็นเด็ดขาดนักร้องเป็นใครไม่รู้ยิ่งผู้ลึกลับที่อยู่เบื้องหลังนักร้องยิ่งไม่รู้ใหญ่เมื่อไม่รู้ว่ารบกับใครก็ยากที่จะเอาชนะได้ ดังนั้นนะครับชะตากรรมของนายกอุ๊งอิ๊งในขณะนี้จึงขึ้นอยู่กับอดีตนายกรัฐมนตรีเศรษฐาว่าจะยอมรับกับกกตหรือไม่ว่านายทักษิณเป็นคนกำหนดให้แต่งตั้งนายพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรีและขึ้นอยู่กับนักร้องว่าจะสามารถนำพยานหลักฐานไปพิสูจน์ให้อย่างชัดได้อย่างชัดเจนหรือไม่ว่านายทักษิณคือผู้ที่กำหนดให้มีการแต่งตั้งนายพิชิตชื่นบานและขึ้นกับกกตว่าจะมีความเห็นว่ามีหลักฐานอันควรเชื่อได้หรือไม่ว่านายทักษิณเป็นผู้กำหนดให้เสนอแต่งตั้งนายพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรีในขณะที่เขาดำทะมึนอีกสามเรื่องกำลังประดังเข้ามาคือหนึ่งเรื่องของการทุจริตในการสอบเรื่องของการครอบงำพรรคในการตั้งรัฐบาลและเรื่องของปลุกผีใยเนื่อมนะครับนี่แหละที่เขาเรียกว่าการเมืองมันโหดเหี้ยมอำมหิตเพราะมันเป็นสงครามที่ไม่หลั่งเลือดนะนี่ก็เป็นข้อมูลที่การวิเคราะห์แต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่าถ้าไปอ่าน <coughs> ถ้าไปอ่านนะครับคำร้องของคนที่ไปร้องให้กับกกตผมบอกเลยว่าถ้าถึงศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยน่าจะรอดยากเพราะคำหนึ่งนะครับที่ผมจำขึ้นใจโดยที่ศาลรัฐธรรมนูญใช้คำว่าวินยูชนทั่วไปรับรู้ว่า นะครับรับรู้ว่าซึ่งแน่นอนครับการกระทำของคุณทักษิณเนี่ยนะครับวินยูชนโดยทั่วไปรับรู้ว่าเป็นการครอบงำอย่างแน่นอนอันนี้แหละคือสิ่งที่น่ากลัวเพราะอย่างที่บอกว่าศาลรัฐธรรมนูญตีความ ได้กว้างตีความตามกรอบที่อำนาจโอ้โหตัวเองล้นเหลืออยู่แล้วงานนี้บอกได้เลยครับว่าเหนื่อยแน่ๆพรรคเพื่อไทยครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตฟังครับ